เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ เสียงลึกลับในบ้านเช่า ประมาณ30ปีก่อนผมถูกย้ายไปสอนหนังสือเด็กที่จังหวัดชายแดนภาคตะวันออก ตอนไปถึงบ้านพักครูยังเต็มอยู่ แต่สามารถเบิกค่าเช่าได้พอสมควร หมายถึงบ้านที่ราคาค่าเช่าถูกหน่อย ถ้าอยากอยู่บ้านหรูมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ก็ต้องควักเงินในกระเป๋าเติมไปเอง ให้ครบตามราคาที่เจ้าของบ้านเป็นคนกำหนด ผมเกิดและเติบใหญ่ในครอบครัวฐานะไม่แข็งแรง เห็นคุณค่าของทุกเม็ดเงิน เมื่อสามารถเบิกค่าเช่าบ้านได้ก้อนหนึ่ง เลยตัดสินใจวิ่งหาห้องเช่าแทนการเช่าบ้านทั้งหลัง ผมตัวคนเดียวไม่จำเป็นต้องใช้ที่อยู่กว้างขวางนัก แค่ตั้งโต๊ะเก้าอี้เขียนหนังสือได้ชุดหนึ่ง มีที่เหลือพอปูที่นอนปิกนิกให้ทิ้งตัวลงนอนได้ก็เหลือเฟือเกินพอ ตอนแรกต้องลงทุนหน่อย จ้างรถสองแถวที่คนพื้นที่เรียกว่ารถมาสด้า ตะเวนค้นหาบ้านแบ่งห้องให้เช่า ทั้งในและนอกตัวเมือง อันหนึ่ง เหตุที่คนท้องที่เรียกสองแถวว่ารถมาสด้า เนื่องจากบริษัทมาสด้าประเทศไทย ไปเปิดโชว์รูมขายรถมาสด้าเป็นเจ้าแรก มีชาวบ้านซื้อไปทำรถสองแถว ต่อมา ไม่ว่ารถค่ายไหนจะเรียกว่ารถมาสด้าไปหมด ปีที่ผมไปหาห้องเช่าที่เมืองตราด ความเจริญทางวัตถุไปถึงที่นั่นแล้ว แถบถิ่นชนบทไกลแค่ไหน ถ้าไฟฟ้าเดินสายไปถึงจะมีเครื่องอำนวยความสะดวก เช่นทีวีตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ใครมีเงินเยอะหน่อย ก็ออกรถมอเตอร์ไซค์ รถปิกอัพใช้แทนเกวียน แม้แต่ไถนาก็ยังใช้รถไถมียี่ห้อแทนวัวควาย สรุปว่าย่านชานเมืองก็ไม่ล้าหลัง มีรถมาสด้าวิ่งรับผู้โดยสารเข้าเมืองทั้งเช้าเย็น ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนได้ทันเวลา การค้นหาของคนที่มีความเพียร ย่อมค้นพบบ้านแบ่งห้องให้เช่าราคาเป็นกันเองกับเงินในกระเป๋าจนได้ มันปลูกอยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง2 กิโลเมตร รถมาสด้าวิ่งผ่านไปมาทั้งวัน ตัวบ้านอยู่ห่างจากถนนไม่ถึง50 เมตร และไม่ไกลจากแม่น้ำตราด ที่สำคัญมีคนเช่าห้องอยู่น้อยมาก เจ้าของบ้านดีใจที่มีคนแวะมาเช่า ยอมให้เข้าอยู่ได้ทันทีไม่ต้องวางเงินล่วงหน้า2 เดือนเหมือนที่อื่น สิ้นเดือนก็เก็บค่าเช่าไป อยู่จนสิ้นเดือนใหม่ถึงจะเก็บค่าเช่าอีก กฎกติกามารยาทแบบนี้เป็นใครก็ต้องตกลงเช่าห้องทันทีผมเองก็เช่นกัน คืนแรกที่ขนของจากโรงแรมบังกะโลเมืองตราดไปอยู่ที่ห้องเช่า เพื่อนข้างห้องท่าทางใจดี ที่มีเพื่อนหน้าใหม่มาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ถึงกับซื้อเหล้ามาเลี้ยงพูดคุยได้อย่างเป็นกันเอง ส่วนผมเข้าใจว่าคนต่างจังหวัดส่วนใหญ่ จะมองชาวกรุงในแง่ดี ยิ่งรู้ว่ามาเป็นครูสอนหนังสือ ยิ่งให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง เหมือนญาติพี่น้องที่ไม่พบหน้ากันมานาน หลังจากดื่มกินกับพี่เนื่องพอท้วมๆ เมื่อเขากลับไปที่ห้องพักชั้นบนแล้ว มีบางอย่างที่ผมรู้สึกแปลกใจเกิดขึ้น กล่าวคือผมรู้สึกเหมือนมีคนเดินไปเดินมาที่หน้าประตูห้อง ทีแรกคิดว่าเป็นพี่เนื่องหรือเจ้าของบ้าน มาไต่ถามสารทุกข์สุขดิบอีก เพราะได้ยินเสียงรองเท้าแตะฟองน้ำ ที่เวลาก้าวเดิน ส้นรองเท้าจะดีดกระทบส้นเท้าดังเปาะแปะ แต่พอเปิดประตูไปชะโงกหน้าดูก็ไม่เห็นมีใครสักคนจนนึกว่าหูฝาด เนื่องจากขนย้ายข้าวของมาเหนื่อยแถมซดเหล้าไปหลายแก้ว ทำให้หูตาฝาดเฟือนได้ยินเสียงแปลกๆไปเอง เสียงเหล่านี้จะเงียบหายไปตอนกลางวัน หรือเวลามีคนมาเยี่ยมเยือนอยู่ในห้องของผม แต่ถ้านั่งตรวจการบ้านของนักเรียนตอนค่ำเมื่อไหร่ เสียงแปลกๆก็จะเกิดขึ้นอีก ใช่แต่เท่านั้น ปกติผมเป็นคนเจ้าระเบียบ จัดวางสิ่งของในห้องเป็นที่เป็นทาง เวลานั่งเก้าอี้ทำงาน ถ้าเลิกงานจะขยับเก้าอี้ไปชิดโต๊ะเหล็กพับ หนังสือทุกเล่มจะแยกกันอยู่เป็นหมวดเป็นหมู่ เช่นหนังสือตำราเรียนจะวางไว้ส่วนหนึ่ง หนังสืออ่านเล่นหรือหนังสือพิมพ์ก็จะแยกไปอยู่เป็นสัดเป็นส่วนไม่ปะปนกัน เวลาหยิบดูก็ง่ายหายก็รู้ ถ้ามีใครมาหยิบจับผิดที่ผมจะรู้ทันที อันหนึ่งตอนออกจากห้องเช่าไปสอนหนังสือ ทางเจ้าของบ้านมีกุญแจให้คล้องสายอยู่ที่หน้าประตูห้อง คนนอกไม่สามารถเข้าไปรื้อค้นของในห้องได้ ยกเว้นงัดสายอยู่ให้หลุดจากกรอบประตูเท่านั้น ตกเย็นกลับมาถึงห้องเช่า ผมผิดสังเกตเมื่อเห็นข้าวของเครื่องใช้อยู่ผิดที่ผิดทาง ทั้งที่ประตูก็ใส่กุญแจเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยใครงัดแงะเข้าไปในห้อง การผิดที่ผิดทางดังกล่าว ทำเอาสงสัยว่าตัวเองจะสะเพร่า วางสิ่งของผิดตำแหน่งไปเอง คนเราย่อมมีหลงมีลืมกันได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรหรอก เป็นความเผลอเรอของผมเองมากกว่าอื่น กระทั่ง มีอยู่คืนหนึ่ง ผมนั่งเขียนจดหมายถึงสาวคนรักที่อยู่กรุงเทพ ข้างๆกระดาษเขียนจดหมายวางแก้วเหล้าไว้ด้านซ้ายมือใกล้ขอบโต๊ะด้านชิดตัว กำลังเขียนจดหมายเพลินๆเอื้อมมือไปหยิบแก้วเหล้าเพื่อยกขึ้นจิบ กลายเป็นคว้าเอาอากาศเข้ามาเต็มเป่า แก้วเหล้าเลื่อนไปอยู่ตรงหัวโต๊ะได้อย่างไม่น่าเชื่อ ห่างจากจุดเดิมร่วมครึ่งเมตร
อะไรกันวะ เพิ่งดื่มไปแค่ 3-4 แก้ว ยังไม่ทันมึนสักนิด หูตาฝาดเฟือนขนาดนี้ได้ยังไงกันวะ
ผมรำพึงกับตัวเองในใจอย่างสงสัย แต่ไม่ถึงขั้นตกใจกับความแปลก ยังคงเขียนจดหมายได้ครบถ้วนตามแรงคิดถึง แล้วพับใส่ซองเตรียมนำไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์วันรุ่งขึ้น คืนต่อมา มีเรื่องที่ทำให้เกิดความสงสัยมากยิ่งขึ้น ผมได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินไปเดินมาอยู่หน้าประตูห้อง คราวนี้ผมรีบลุกไปถอดกลอนเปิดประตูอย่างรวดเร็ว ท่านได้เห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม รูปร่างเหมือนคนเรากำลังเดินออกไปอย่างหน้าบ้านเช่าซึ่งมืดสลัว จนมองเห็นแสงไฟจากรถราพาหนะ ที่กำลังวิ่งอยู่บนท้องถนนชัดเจน เงาดำตะคุ่มตะคุ่มนี้พอเดินไปถึงริมถนนก็หายวับไปดื้อๆ เหมือนภาพลวงตาที่ผมจินตนาการเห็นไปเอง แต่ที่แน่ๆผมยังมีสติอยู่ รู้สึกตัวตนว่าหูตาไม่ได้ฝาดเฟือน สิ่งที่เห็นนั้นเห็นจริงๆไม่ใช่ภาพหลอนลวงตาอย่างแน่นอน มันทำเอาผมเย็นเฉียบไปทั้งเนื้อทั้งตัว เกิดลางสังหรณ์อัปมงคลว่าที่เห็นอาจไม่ใช่มนุษย์ การสังหรณ์เช่นว่านั้นทำให้ผมเกิดความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เริ่มเกิดความรู้สึกกลัวในสิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่กลัว ว่าจะเจอเข้ากับตัวเอง พอมีเสียงกอกแกกอะไรขึ้นที่หน้าห้องจะเกิดการผวาใจเต้นตูมตาม เสียวสันหลังว่าสิ่งที่กลัวจะพรวดพราดเข้ามาในห้อง ร้ายยิ่งกว่านั้นนอกจากเสียงแปลกๆและความผิดปกติของสิ่งของเครื่องใช้ในห้อง พอตกดึกประมาณตีหนึ่งเศษ มีหมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ชวนกันมาส่งเสียงหอนทอดยาวอย่างโหยหวนอยู่หน้าบ้านเช่า พอตัวแรกหอนสิ้นเสียง พวกที่เหลือก็พร้อมใจกันหอนประสานเสียงอย่างน่าขนหัวลุก เหมือนเป็นสัญญาณถึงการมาเยือนของอมนุษย์ ที่เคยมาปรากฏเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม มันจะเป็นผีสางนางไม้หรืออะไรก็ไม่รู้ รู้อย่างเดียวมันน่ากลัวมาก แต่จะเอาไปปรับทุกข์ให้ใครฟังก็ไม่ได้ ด้วยถึงบัดนี้ ผมยังไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาของมัน จะบอกใครว่ากลัวแค่เงาดำๆ คนฟังก็จะขำแทนการเห็นใจ เป็นอีกค่ำคืนหนึ่ง ที่มีเรื่องแปลกๆดังได้กล่าวไปแต่ต้นแล้วขึ้นอีก คราวนี้ผมเหลืออดเหลือทน คิดในใจว่าเป็นไงก็เป็นกัน จะปล่อยให้เรื่องบ้าๆมาทำร้ายจิตใจตลอดไปไม่ได้ พอทำใจได้อย่างนั้นผมกลายเป็นฝ่ายรอที่อยู่ตรงหน้าประตูห้อง พอมีเสียงประหลาดดังขึ้นแค่อึดใจเดียว ประตูซึ่งปิดไว้แง้มๆก็ถูกผลักจนเปิดผาง แล้วกระโจนตามบานประตูที่เปิดทางพร้อมไฟฉาย เมื่อพรวดออกไปยืนจังก้าได้เต็มสองขา ไฟฉายในมือก็ฉายกราดไปยังจุดที่สงสัยว่าสิ่งลึกลับอยู่ตรงนั้น คราวนี้แสงไฟจับเข้าที่ร่างดำตะคุ่มตะคุ่มอย่างจัง แต่ลำแสงที่แผดจ้าส่องทะลุร่างของมันออกไปไกลลิบ แปลว่ามันเป็นเงาดำที่ไม่มีตัวตน
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ผมร้องสุดเสียงออกมาได้คำเดียว ความกล้าที่มีอยู่ก็หล่นหาย เกิดความปลอดลอยเข้ามาแทนที่ กระโจนกลับเข้าห้องปิดประตูลงกลอนแทบไม่ทัน แล้วทิ้งตัวลงบนที่นอนปิกนิกคว้าผ้าห่มมาคลี่ออกคุมโปง นอนตัวสั่นพับๆอยู่ในโปงผ้าตลอดคืนยันเช้า ไม่กล้าโผล่ออกจากโปงอีกเลย คืนสยองคืนนั้นทำให้ผมตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ยอมคืนห้องให้แก่เจ้าของบ้าน เพราะเพิ่งมาเช่าอยู่ไม่ถึงเดือนก็เจอดีจนอยู่ไม่ได้เสียแล้ว ปรากฏว่าเจ้าของบ้านใจกว้าง กล้าบอกเล่าให้ฟังตามความจริงทุกอย่าง ห้องที่เปิดให้ครูเช่า เมื่อปีก่อน มีขี้เมาชอบดื่มเหล้าโรง28 ดีกรีก่อนนอนมาเช่าอยู่ หมอนั่น มีอาชีพรับจ้างทั่วไป คราวหนึ่ง มีคนรวยจ้างให้ไปได้หญ้าในสวน เจ้านั่นเลยซื้อยาฆ่าหญ้ามาเตรียมไว้ แต่ดันเอาขวดเหล้าโรงไปวางคู่กับยาฆ่าหญ้าตราหัวกะโหลกไขว่ พอกลับจากไปทำธุระนอกบ้านถึงห้อง ก็ไม่ดูตาม้าตาเรือให้ดีก่อน คว้าขวดมาได้ก็เปิดซดอักอักเข้าไป แต่กลายเป็นว่าขวดที่ซดเป็นยาฆ่าหญ้ามีพิษร้ายแรง เลยชักดิ้นชักงอน้ำลายฟูมปาก ขาดใจตายโดยไม่มีใครช่วยทัน ตายแล้วไม่ตายเปล่าวิญญาณยังวนเวียนอยู่ในบ้านเช่าไม่ยอมไปไหน แต่ละคืนจะเดินไปเดินมาตามหน้าห้องผู้เช่า ทำเอาขนหัวลุกไปตามๆกัน เหลือแค่พี่เนื่องที่เช่าห้องอยู่ชั้นบน แกเป็นคนใจถึงและอยู่ที่นี่มาก่อนใครเพื่อนเลยไม่ยอมย้ายไปที่อื่น ทนฟังเสียงประหลาดได้ถึงไหนถึงกัน ถึงครูจะย้ายผมก็ไม่มีอะไรขัดข้องสบายใจได้ เรื่องเสียงลึกลับในบ้านเช่าที่ผมเจอมากับตัวเองเมื่อหลายสิบปีก่อนก็มีเพียงเท่านี้